3 2 1เรียนเชิญ เรียนเชิญท่านสาธิตขึ้นนะคะ และขอเสียงปรบมือและเป็นเกียรติให้กับพิธีเปิดงานแสดงผลงาน
สำหรับท่านไหนที่เดินทางมาบริเวณภายในงานของเราค่ะ
สวย
ก็จะได้เจอนะคะกับความสวยงามและความหลากหลายของชุดผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากจังหวัดแพร่ที่มีในเรื่องราวของอัตลักษณ์ภูมิปัญญาพร้อมกับ story ที่จะได้นำเสนอนะคะให้กับทุกท่านได้มาร่วมซื้อร่วมชมและก็ร่วมช็อป
สองแบบเลยเลือกไงแล้วเนี่ย จัดสองใบเลยได้ไหม ได้ข่าวหลายๆร้านนะ ขายหมดอ่ะ
ตลอดภายในงานของเราทั้ง 5 วันนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้วันที่
เฮ้ยอย่าไปกระจายข่าวมากเดี๋ยวของไม่พอ
17 ไปจนถึงวันที่ 21 กันยายน
เหลืออย่างที่มีแน่นอนอันนี้เป็นโฮมเรียกค่ะ อันนี้ความสมดุลภายในบ้าน เหรอ ค่ะอันนี้ใช้ที่ทำงานอะไรได้
เสริมดวงเสริมดวง
ใช่ค่ะอันนี้เป็นยา
ทั้งหมด 20 บูธกิจกรรมจากจังหวัดแพร่ของเราค่ะ ก็ได้เดินทางมาให้ท่านได้มาเยี่ยมชมและ คอลเลกชัน2เส้นทาง 1 หัวใจของแผ่นดิน แรงบันดาลใจการหลอมรวมความสวยงามของไม่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่ จากความสูญเสียในการสร้างสรรค์ สะท้อนถึงแก่นเรื่องราว ถึงความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง สามารถนำ